อ๋อเวลาเรากวาดเราก็กวาดอย่างนี้ไปเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะเราต้องคุ้ยไปเลย
เราก็กวาดเข้ามาเลยอย่างนี้
เราต้องแซะหญ้าออกด้วยค่ะเราต้องใส่ถุงมือ
ปกติพี่กัญญาก็กวาดตีสี่ตีห้าก็กวาดตรงนี้เลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
พี่หนูเก่งไหมหนูกวาดได้เยอะเลยเนี่ย
ได้ค่ะเก่งค่ะถ้ามันอยู่เนี้ยในท่ออย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาไม้ฝาดดันเข้ามา
โอ้ยตายแล้ว ไม้กวาดหลุดไม้กวาดหลุด
หาเก่งมากเลย
ถูกไหมอย่างนี้ไหม
ใช่ถูกค่ะถูกต้องแต่ที่จริงต้องให้มันแน่นๆอย่างเงี้ยค่ะ
หรอ
อ้าว
โอ้โห
ค่ะ
มันต้องมีความชำนาญนะเนี่ย
ใช่
พี่กัญญา
ค่ะ
นั่นไงขี้หมา
เราก็ต้องเอานะคะขี้หมาเราก็ต้องกวาดนะคะ
เราก็ต้องกวาดใช่ไหมเราเลือกไม่ได้หรอกอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวให้บุ๊คโกะกวาดขี้หมาตะล่อมขึ้นมา
บุโกะช่วยถือนี่ ใครจะไปคิดเขาว่าหนึ่งจะต้องมานั่งเก็บขี้หมาชาวบ้านชาวช่องเขา
<laughs>
แต่ก็ต้องทำเพราะว่ามันเป็นอาชีพเพราะว่าเราอาสาจะมาทำอาชีพแล้วหนึ่งวัน
ใช่